ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้เราจะมาดูต้นตระกูลออมนะครับ ตัวนี้คือต้น ออมเงินแคระนะครับ ใบเขาจะเล็กจิ๋วๆนะครับ ใบเขาจะเล็กมากครับ เขาจะเล็กอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเขาจะแตกกิ่งแตก หน่อครับจะเป็นกอใหญ่นะครับ แต่ว่าใบเขาจะไม่ใหญ่กว่านี้นะครับต้นเขานะครับ ตัวนี้คือออมเงินแคระนะครับ ปลูกเยอะๆก็สวยครับเต็มกระถางก็สวยนะครับ เพราะใบเขาเล็กครับน่ารักจุ๋มจิ๋มครับ ใบสีเขียวครับเส้น เส้นใบสีขาวนะครับตัดกันครับ เป็นไม้ที่ไม่ต้องการเนื้อที่เยอะครับกระถางเล็กๆครับตั้งที่โต๊ะทำงานได้ครับ แสงก็ไม่ต้องการเยอะเหมือนกันครับอยู่ที่แสงลำไรนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะโตช้านะครับต้นเขาเล็ก เล็กๆอย่างเงี้ยครับแคระแกนนะครับ เหมือนกับคนแคระครับ โตได้สูงสุดก็แค่นี้ครับแต่ว่ากอเขาจะใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ ในการปลูกเขาเขาชอบกาบมะพร้าวสับนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับผมที่ผมปลูกนะครับ กาบมะพร้าวนี่อย่าลืมแช่น้ำก่อนสักคืนนึงครับ ถ้าปลูกเลยนี่กาบมะพร้าวเขาจะไม่ซับน้ำได้ดีนะครับและเขาจะปล่อยกรดบางอย่างที่เป็นเขาบอกนะครับต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ การขยายก็ใช้ในการ แยกต้นนะครับ พวกนี้จะขยายพันธุ์ง่ายปลูกง่ายครับโตไวนะครับ จะมีอีกตัวครับคล้ายๆกันครับแต่ใบเขาใหญ่กว่านะครับตัวนี้คือตัว ที ยี่สิบสี่ นะครับ นะครับ ที ยี่สิบสี่ ใบเขาจะใหญ่หน่อยครับ บางตัวเขาก็ด่างนะครับ นะครับครึ่งใบครับ พวกนี้จะมีแต้มเขียวแก่เขียวอ่อนนะครับตัว ที ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะราคาแพงนิดหน่อยครับก็ตัวต้นหนึ่งก็สองร้อยกว่าบาทครับส่วนต้นนี้ก็หลักสิบนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบสูงสุดก็ร้อยหนึ่งครับตัวนี้ครับจะถูกหน่อยครับ แต่ตัวนี้ราคาเขาก็จะขยับขึ้นมาครับ เพราะตัวนี้คือเขาสามารถให้ใบด่างได้นะครับ เขียวอ่อนเขียวแก่ครับ ตัวนี้ใบเขาจะใหญ่นะครับ แต่ใหญ่ไปไม่มากนะครับ เหมือนกับว่าต้นนี้ ได้ปุ๋ยเยอะใบใหญ่ต้นนี้ได้ไม่ค่อยได้ปุ๋ยขาดสารอาหารนะครับ แต่ที่จริงเขาคนละตัวกันนะครับ แต่ว่าลักษณะนี้คล้ายๆกันครับ แต่ตัวนี้ครับสวยนะครับถูกแล้วครับ ให้ผมแนะนำนะครับ เลี้ยงก็ง่ายครับ ยิ่งมีเยอะยิ่งสวยนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็สวยไปอีกแบบครับ ส่วนปุ๋ยผมก็ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าเหมือนกันนะครับ สิบห้า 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 สามตัวครับ เร่งใบเร่งต้นเร่งสีครับ อย่าลืมนะครับเขาไม่ชอบแดดนะครับ เขาชอบแบบลำไรนะครับอยู่ใต้ต้นไม้พวกนี้ครับ อยู่ในบ้านก็ได้ครับห้องน้ำก็ได้นะครับ สองชนิดนี้มีความใกล้เคียงกันนะครับ แต่จะเห็นชัดหน่อยคือใบตัวนี้คือใบเขาจะเล็ก จิ๋วมากครับแจ๋วอีกนะครับ แต่ตัวนี้ก็เหมือนต้นออมปกติครับ ตัว ที ยี่สิบสี่ ครับ แต่ยี่สิบห้าก็จะแพงไปอีกนะครับ ตัว ที ยี่สิบห้า ครับจะแพงก็หายากครับเขาบอกว่าถ้าแยกแล้วต้นเขา ไม่ค่อยโตนะครับถ้าเขาได้ เคลื่อนอะไรพวกนี้ต้นเขาปลูกใหม่พวกนี้เขาจะโตช้านะครับ แต่พวกนี้ไม่ต้องห่วงครับราคา ประหยัด ปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่ายโตไวครับตายยากครับที่สำคัญคือตายยากครับต้นนี้ครับตายยากครับเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับที่กำลังจะหาต้นไม้มาเลี้ยงสักต้นหนึ่งครับราคาก็ถูกนะครับ สวยและถูกนะครับก็มีนะครับต้นนี้นะครับ แต่ฟรีนี่ต้องคิดดูอีกทีครับ จะเหมือนกับว่าเขาด่างขาวเขียวพวกนี้ครับ แต่ที่จริงคือเป็นพันธุ์ของเขานะครับ มีเสน่ห์ครับเห็นไหมครับ ราคาก็แปดสิบบาทเก้าสิบบาทหนึ่งร้อยพวกนี้ครับ แยกเป็นต้นเดี่ยวใส่กระถางเล็กๆก็สวยครับเลี้ยงเป็นกอก็สวยนะครับเป็นไม้แขวนก็สวยนะครับ เอาไปตกแต่งตรงไหนก็ดูดีนะครับ ต้นนี้ต้องหากระถางสวยๆครับเซรามิกก็ใส่นะครับจะดูหรูเลยครับตัวนี้ครับ แต่มันก็จะหายากนะครับใบพวกนี้นะครับ ถ้ามันด่างเยอะพวกนี้ครับเขาจะแพงนะครับ แต่ก็มือสมัครเล่นก็ปลูกได้ครับต้นนี้นะครับ เพราะราคาก็ไม่แพงจับต้องได้ครับ สองสามร้อยบาทตรงนี้ครับ ตัวนี้คือตัวออม T ยี่สิบสี่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นออมเงินแคระครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับ